ขณะที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้ดำเนินการเข้าช่วยเหลือและให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเช่นเดียวกันค่ะโดยพันเอกมหิธรบุญครองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า ได้นำกำลังพลและยุทโธปกรณ์ สำคัญต่างๆอย่างรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กและเรือท้องแบนนะคะพร้อมกับเครื่องยนต์จำนวนสองลำลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ตำบลบางไทรอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และก็มีการมอบถุงยางชีพนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ที โอ ที ขออภัยค่ะ ที โอ เอ แล้วก็น้ำดื่มตรากองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนรวม สองร้อย คนและยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ในโอกาสนี้ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า ได้เน้นย้ำนะคะให้เจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดมีการประสานการปฏิบัติกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญต้องเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างทันท่วงทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยยืนยันที่จะอยู่เคียงข้างและช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ